เจ็ดเศษสี่ส่วนเก้าลบกับสี่เศษหนึ่งส่วนสามมีค่าเท่าใดข้อนี้เป็นการลบจำนวนคละกับจำนวนคละวิธีการเห็นจำนวนคละปุ๊บทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนเลย วิธีการก็คือนะครับคูณขึ้นแล้วก็บวกตัวส่วนเหมือนเดิม คูณขึ้นแล้วก็บวกตัวส่วนเหมือนเดิม มาดูตัวแรกก่อนเจ็ดเศษสี่ส่วนเก้าเอาเก้าคูณเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสาม หกสิบสามบวกอีกสี่เป็นหกสิบเจ็ดก็จะได้เศษหกสิบเจ็ดตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือเลขเก้าลบกับอันนี้ก็คูณขึ้นเอาสามคูณสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามก็ได้เศษสิบสามนะครับตัวส่วนก็คือตัวส่วนเหมือนเดิมคือเลขสามทำตัวส่วนให้เท่ากันการบวกลบการบวกลบข้อนี้นะครับเป็นการลบทำตัวส่วนให้เท่ากันจะเห็นได้ว่าเราสามารถทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากได้ก็คือทำสามให้เท่ากับเก้าดังนั้นไอตัวตัวส่วนเป็นเลขเก้าเนี่ยเขียนไว้อยู่เฉยๆไว้อยู่ซื่อๆไว้รอเพื่อนก่อนนะครับทีนี้ตัวข้างหลังเนี่ยนะครับตัวส่วนมันเป็นสามตัวส่วนเป็นสามก็ต้องหาตัวมาคูณสามคูณอะไรจะได้เก้าก็สามคูณสาม สาม สามเป็นเก้าเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าก็ยังอยู่ซื่อๆไว้ก็คือเศษหกสิบเจ็ดส่วนเก้าลบกับอ่าทีนี้ตัวส่วนตัวหลังก็เป็นส่วนเก้า สิบสามคูณสาม สาม สามเป็นเก้า สาม หนึ่งเป็นสามตรงนี้ได้เศษหกสิบเจ็ดส่วนเก้าลบกับเศษสามสิบเก้าส่วนเก้าตัวส่วนเป็นส่วนเก้าเหมือนเดิมนะครับห้ามเอาตัวส่วนไปลบกันนะผิดเลยนะนะครับตัวส่วนห้ามเอาไปลบกันนะครับเอาเฉพาะตัวเศษไปลบกันหกสิบเจ็ดอ่าครูดิวทดข้างๆกันละกันหกสิบเจ็ดลบกับสามสิบเก้าตรงนี้นะครับเป็นสิบเจ็ดตรงนี้ก็จะเหลือห้า สิบเจ็ดลบเก้าได้เท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่เหลือแปดเนาะห้าลบสามก็เหลือสองดังนั้นก็จะได้เศษยี่สิบแปดส่วนเก้าเป็นเศษเกินคำตอบเป็นเศษเกินเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้นะครับก็ตั้งคำถามดิตั้งคำถามว่าเอ๊ะเก้าคูณอะไรจะได้ใกล้เคียงยี่สิบแปดมากที่สุดก็เห็นว่าเก้าคูณอะไรครับเก้าคูณสาม เก้า สามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเหลืออีกเท่าไรจะถึงยี่สิบแปดก็เหลือหนึ่งก็เหลือเศษหนึ่งก็มาเขียนเป็นตัวเศษเศษหนึ่งตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือเลขเก้าดังนั้นข้อนี้จึงตอบสามเศษหนึ่งส่วนเก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเอาไว้เจอกันใหม่เทคนิคนะวันนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า